สวัสดีครับ จาก Kuruma นะครับ วันนี้นะครับ จะขอรีวิวนะครับ ตัวนี้ Toyota นะครับ Fortuner ตัวนี้แอร์ยาวนะครับ สเปคตัวนี้ แรม แปดร้อยยี่สิบแปด จอ ทู เค นะครับ Android สิบสอง นะครับ สองพันคูณ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ เจ็ดแปดหกสอง เอส นะครับ ใช้งานรวดเร็วนะครับ แรม แปด นะครับ พวงมาลัยสมบูรณ์กล้องหลังได้ครบนะฮะ กล้องหลัง เอ เอช ดี ได้ครบนะครับ มีมาครบนะตัวนี้ ตัวนี้ตั้งความดังซับได้หมดนะฮะตัวนี้นะครับ ครบถ้วนเลยนะฮะ Google Map รวดเร็วสั่งเสียงได้ครบนะครับ จอเป็น สอง เค นะครับ ชัดเจนนะฮะ เมกะบางนา ตอบสนองไวนะครับ แบ่งสองจอได้นะครับตัวนี้นะครับ ระหว่าง YouTube Google Map มาให้ครบนะฮะ
ที่ดีเลยติลูกเอ้ยสิเอาเขามาเป็นภาระน่ะ
ครบเลยนะครับตัวนี้นะครับ
สงได้กินข้าว
ทู เค นะครับ Fortuner นะครับ
ตอง
จากร้าน Kuruma นะครับ ติดต่อสอบถามได้ครับ สวัสดีครับ
ผู้ใด